เสิร์ฟเป็นค้าเมดูซ่าเลยมั้งตอนพี่กดพี่ภาวานาไปเขาเลยใช่กูเป็นอะไรนะนเ,นเนี่ยดิ้นกูเนี่ยมึงไม่น่าถามนะทุกคนกดเขาก็ต้องภาวานาปพะวะมึงกดแล้วมึงไม่อยากได้เหรอกูกอทุกสูตรอะเอางี้ดีกว่ากูทุกสูตรอะเมืกดพี่ภาวานาว่าเมดูซ่าเมดูซ่าแบบมาเลยเอาเมดูซ่าค้ามา กูแบบกูไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้บอกว่าถ้าเบอร์ริวไม่ออกขออักเบอร์ริวไม่ออกขออักขอแบบไม่ก็กระทะอะไรก็ได้สีทองมันเป็นอักม่วงอะต้องอัดมันต้องอัดอะไรนั่นเน่ยกูกดกูไม่ภาวนาเลยเด็กกูกดกดไปเลยอะผมว่ากดไปเลยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ก็ไม่เอาไอ้กูก็มีอยู่แค่นั้นแหละยน่ก็เป็นภาวนาเลยวะ

ตงมาตัวเจ็บตัวเจ็บปักมเลยตัวนึงกำประมาณเหลือมันสี่ได้ก็ลังไม่ตัวนึงหน้ากหน้าประตูสอตัวตัวหนักนหนักตัวสเจ็บนะโอเวเตอร์ตื่นวิ่งรูดตัวยี่มีเดียนะ น่ากําลังว่ะเห็นนะครับเฮ้ยยิงกูอยู่ฝั่งนี้ฝั่งนี้เฮ้ยโดนบูซอนจุ๊บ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 บูซอนอยู่เอ้ากูเห็นที่แหละจไรอยู่กูดังนี้กูดังนี้กูดังนี้กูดังสองกูดังสองหวังว่ามันจะไม่มียามันน่ากําลังมันน่ากําลังรวยอยู่ไปเดียว